ข้อนี้มศวเคยออกข้อสอบนะคะ ใครจะไปสอบท้องถิ่นเนี่ยดูข้อนี้ไปเลยค่ะ เขาถามว่าข้อใดมีค่ามากที่สุด ขั้นตอนแรกนะคะ เดี๋ยวครูจะแปลงแต่ละตัวเลือกเนี่ยให้เป็นประโยคสัญลักษณ์ก่อนค่ะ ร้อยละห้าสิบเนี่ยมันก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราสามารถแปลงเป็นเศษส่วนได้นะคะ ก็คือ ห้าสิบ ส่วนด้วย หนึ่งร้อย ค่ะ ร้อยละเนี่ยเราจะแปลงได้เป็นส่วน หนึ่งร้อย เสมอเลยนะ ก็จะเป็น ห้าสิบ ส่วนด้วย หนึ่งร้อย แบบนี้นะคะ คองก็คือเครื่องหมายคูณ อ่ะ คูณกับเลขอะไร คูณกับเลขเก้าได้เลย เนี่ย เราจะแปลงจากประโยคตรงนี้นะคะ ให้เป็นประโยคสัญลักษณ์แบบนี้ก่อน จากนั้นเราก็คิดเลขได้เลยค่ะ ห้าสิบ คูณกับ เก้า นะคะ เก้า ห้า สี่สิบห้า ก็จะได้เป็น สี่ร้อยห้าสิบ ส่วนด้วย หนึ่งร้อย ขอเขียนเป็นแบบนี้ก่อนละกันนะคะ จากนั้นเรามาคิดข้อนี้ต่อค่ะ ร้อยละสิบ สามารถแปลงเป็นเศษส่วนได้คือ สิบ ส่วนด้วย หนึ่งร้อย เนาะ ก็จะเป็น สิบ ส่วน หนึ่งร้อย นะคะ ของก็คือคูณ คูณกับ สี่สิบหก ได้เลย จากนั้นเราก็เอาตัวเลขตัวนี้มาคูณกันนะคะ ก็จะได้เป็น สี่ร้อยหกสิบ ส่วนด้วย หนึ่งร้อย ข้อนี้ก็ทำเหมือนกันนะคะ ตรงนี้ก็จะได้เป็น สิบสอง ส่วนด้วย หนึ่งร้อย สิบสอง ส่วน หนึ่งร้อย แล้วก็คูณด้วย หกสิบ สิบสอง หก เจ็ดสิบสอง นะคะ เป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ ส่วนด้วย หนึ่งร้อย ค่ะ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะคะ ก็จะได้เป็น เจ็ด ส่วนด้วย หนึ่งร้อย แล้วก็คูณกับ เจ็ดสิบห้า อ่ะ คิดเลขกันนะคะ ตรงนี้จะได้เป็น ห้าร้อยยี่สิบห้า ส่วนด้วย หนึ่งร้อย จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาคำตอบที่เราได้ตรงนี้มาเปรียบเทียบกันว่าตัวไหนมีค่ามากที่สุด แล้วเราก็ตอบข้อนั้นได้เลย ซึ่งเราจะสังเกตเห็นว่าข้อนี้ตัวส่วนเนี่ยมันเท่ากันหมดเลยถูกไหมคะ ถ้าตัวส่วนเท่ากันหมดเนี่ยเราสามารถเอาตัวเศษก็คือตัวข้างบนเนี่ยมาเปรียบเทียบกันได้ค่ะ ตัวไหนมีค่ามากสุดคะ เราจะเห็นว่า เจ็ดร้อยยี่สิบ เนี่ยมีค่ามากที่สุดเลยเนาะ ดังนั้นนะคะ ข้อที่สามเนี่ยก็คือมีค่ามากสุด ตอบข้อนี้นั่นเองค่ะ
แล้วก็สำหรับใครนะคะที่อยากได้คอร์สคณิตท้องถิ่นแล้วก็กทมนะคะ ซึ่งคอร์สนี้ครูจะสอนตั้งแต่พื้นฐานจนถึงแนวข้อสอบจริงเลย ใครอยากได้คอร์สนี้สามารถกดตะกร้าด้านล่างได้เลย หรือถ้าไม่เห็นตะกร้านะคะ ส่งข้อความหรือ inbox มาก็ได้ค่ะ